안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ aespa ให้ทุกคนติดตามกัน เริ่มที่เรื่องของงานวงกันก่อนเลยละกันนะครับ Armageddon กับอัลบั้มแรกอัลบั้มเต็มชุดแรกของ aespa นะครับในตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นอัลบั้ม K-pop Group ที่มียอดสตรีมนะครับในสัปดาห์แรกในอาทิตย์แรกเนี่ยสูงที่สุดเลยบน Spotify ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเอง สงครามสุดยิ่งใหญ่นะครับ Armageddon ก็คือ Armageddon สมชื่อปังมากๆ เป็นการกวาดล้างทุกอย่างได้แบบดีเยี่ยมเลยทีเดียว aespa กลับมาครั้งนี้พร้อมกับอัลบั้มเต็มชุดแรก รวบรวมความปังทุกอย่างไว้ในนี้แล้วก็ระเบิดตู้มทีเดียวเลยนะครับทำยอดไปได้ทั้งหมดเนี่ยสูงถึง สามสิบแปดจุดเก้า ล้านกันเลยทีเดียวใช้เวลาไปแค่ ห้า วันเท่านั้นในการทำสถิตินี้ ถือได้ว่ายอดเนี่ยโหดแล้วก็รุนแรงมากเลยนะครับ มีความปังอยู่ในอัลบั้มนี้แบบจัดเต็ม ใครที่ชอบ Armageddon เป็นยังไงกันบ้างกับสถิติอีกหนึ่งสถิติที่ aespa กับอัลบั้มนี้ทำไว้ได้บน Spotify นะครับ กับอัลบั้มของ K-pop Groups ที่สามารถทำยอดสตรีมสัปดาห์แรกสูงที่สุดบน Spotify ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องอัปเดตเรื่องของ Ningning มักเน่จาก aespa กัน ตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศออกมานะครับว่า Ningning จะไม่เข้าร่วมงาน K-WAVE นั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ Ningning ไม่เข้าร่วมก็มาจากปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ มีอาการขาดน้ำแล้วก็อ่อนเพลียในระหว่างที่กำลังซ้อมอยู่ เลยมีการนำตัวน้อง Ningning เนี่ยไปหาคุณหมอส่งตรงไปยังโรงพยาบาลเลย คุณหมอก็เลยบอกว่าให้น้อง Ningning เนี่ยได้พักผ่อนนะครับ พักผ่อนให้เยอะๆเลย จะได้ร่างกายแข็งแรง และจะได้กลับมาหาแฟนๆเร็วๆ ถ้าหากพักน้อยหรือว่าพักผ่อนช้ากว่านี้เนี่ย Ningning ก็อาจจะแบบอาการหนักขึ้นกว่าเดิม ดังนั้น รู้ตั้งแต่เนิ่นๆก็รีบพักผ่อนรักษาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้ดีที่สุดแล้ว ทางค่ายก็เลยตัดสินใจนะครับให้ Ningning พักงานไม่เข้าร่วมงาน K-WAVE ที่จะจัดขึ้น ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับ Ningning กันนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ aespa ทั้ง สาม คนด้วย Karina Giselle Winter ที่ยังเข้าร่วมงาน K-WAVE นี้ตามปกติสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันยอง